6.2 การวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศ งบประมาณจำนวน 14,239.8 ล้านบาท โดยพัฒนาความร่วมมือทั้งในระดับประเทศและภูมิภาค การนำผลงานวิจัยไปเผยแพร่และใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ไม่น้อยกว่า 2,000 เรื่อง รวมทั้งยกระดับสถาบันอุดมศึกษา 9 แห่งที่มีศักยภาพสูง และส่งเสริมการวิจัยในสถาบันอุดมศึกษา 69 แห่ง ตามโครงการมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายผลงานวิจัยกว่า 1,500 โครงการ เพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านการวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ นอกจากนี้ยังมีการนำข้อมูลและผลการวิจัยเกี่ยวกับระบบภูมิสารสนเทศ มาเป็นแนวทางในการกำหนดมาตรการแผนงานเพื่อบริหารจัดการน้ำในระดับพื้นที่ 75 จังหวัดทั่วประเทศ ยุทธศาสตร์ที่ 7 การต่างประเทศและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ จัดสรรงบประมาณจำนวน 8,182.6 ล้านบาท โดยให้ความสำคัญกับ 8.1 การส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ งบประมาณจำนวน 7,286.3 ล้านบาท โดยดำเนินการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบทวิภาคีและพหุภาคี ส่งเสริมความร่วมมือในการสร้างความแข็งแกร่งของอาเซียน ผ่านการขับเคลื่อนภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียน และผลักดันให้เกิดการจัดตั้งสมาคมอาเซียนขึ้นในภูมิภาค สนับสนุนให้ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญที่สร้างสรรค์การดำเนินความร่วมมือในกรอบสหประชาชาติ องค์กรระหว่างประเทศ และเวทีระหว่างประเทศ โดยดำเนินการตามพันธสัญญาการจัดตั้งเขตการค้าเสรีในมิติต่างๆ กับประเทศคู่ค้าและประเทศหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกัน และให้เป็นที่ยอมรับในประชาคมโลก 7.2 การบริการกงสุลและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ งบประมาณจำนวน 896.3 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการดำเนินการกงสุลงานพิธีการทูต การให้คำปรึกษาด้านกฎหมายระหว่างประเทศ ในการคุ้มครองดูแลสิทธิประโยชน์ของคนไทยทั้งในและต่างประเทศ ให้ได้รับการบริการอย่างทั่วถึงเป็นธรรม และได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมจากต่างประเทศ ส่งเสริมชุมชนไทยในต่างประเทศให้มีความเข้มแข็ง มีความภูมิใจในอัตลักษณ์ของความเป็นไทย สนับสนุนเครือข่ายคนไทยในต่างแดนกับภาคประชาคมต่างๆ เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ยุทธศาสตร์ที่ 8 การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดสรรงบประมาณจำนวน 304,287.6 ล้านบาท โดยให้ความสำคัญกับ 8.1 การส่งเสริมการกระจายอำนาจการปกครอง งบประมาณ 129,989.3 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 7,851 แห่ง มีความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีบทบาทในการจัดบริการสาธารณะของท้องถิ่น ตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นที่รับผิดชอบอย่างเต็มที่ รวมทั้งให้ความสำคัญกับการเร่งรัดดำเนินการถ่ายโอนภารกิจ และการใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่าอย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดผลในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ สนับสนุนกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองแห่งความสะดวกปลอดภัย และเพิ่มศักยภาพเมืองพัทยาให้เป็นศูนย์กลางแห่งการท่องเที่ยว โดยในภาพรวมรัฐบาลได้จัดสรรเป็นเงินอุดหนุนให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไว้จำนวน 173,900 ล้านบาท เมื่อรวมกับประมาณการรายได้ที่ท้องถิ่นเก็บเอง และรัฐบาลจัดเก็บให้ และแบ่งให้จำนวน 57,355 ล้านบาทแล้ว ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้รวม 431,255 ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนรายได้ที่รัฐจัดสรรให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อรายได้สุทธิของรัฐบาลร้อยละ 26.14 8.2 การบริหารจังหวัดและกลุ่มจังหวัดงบประมาณจำนวน 18,344.1 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนให้จังหวัดและกลุ่มจังหวัดดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและความมั่นคงในพื้นที่อย่างบูรณาการ รวมทั้งการบริหารจัดการตามแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดให้สอดคล้องกับศักยภาพโอกาสและความต้องการของประชาชนผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วนในพื้นที่ ทั้งภาครัฐภาคประชาสังคมและภาคธุรกิจเอกชนเพื่อให้สามารถกำหนดแนวทางในการบริหารงานแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ในเขตจังหวัดและกลุ่มจังหวัดได้อย่างเหมาะสม 8.3 การบริหารจัดการภาครัฐงบประมาณจำนวน 44,061.9 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการบริหารงานของหน่วยงานภาครัฐให้มีขีดความสามารถอำนวยความสะดวกการให้บริการแก่ประชาชนอย่างเสมอภาคทั่วถึงมีคุณภาพมาตรฐานมีธรรมาภิบาลและความโปร่งใส พัฒนาระบบบริหารบุคลากรภาครัฐให้สามารถปฏิบัติราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับของประชาชน 8.4 การพัฒนากฎหมายและกระบวนการยุติธรรมงบประมาณจำนวน 76,644.6 ล้านบาท โดยการพัฒนากฎหมายส่งเสริมให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายอย่างถูกต้องและทั่วถึง พัฒนาองค์ความรู้และความเข้มแข็งขององค์กรเครือข่ายภาคประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้เสียหายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม รวมทั้งส่งเสริมกระบวนการยุติธรรมทางเลือกความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์และการระงับข้อพิพาท พัฒนาประสิทธิภาพการทำงานและระบบบริหารจัดการการบังคับคดีตามคำพิพากษาการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ 8.5 การสนับสนุนการจัดการของรัฐสภาศาลและองค์กรตามรัฐธรรมนูญ งบประมาณจำนวน 35,247.7 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการบริหารงานของรัฐสภาศาลและองค์กรตามรัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยสนับสนุนให้ประชาชนได้รับการพัฒนาด้านการเมืองในระบอบประชาธิปไตยและให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองของภาคประชาชน และสร้างระบบอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและเสมอภาค การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนสนับสนุนการดำเนินมาตรการในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ รวมทั้งส่งเสริมให้ภาครัฐและประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบติดตามและประเมินผลการใช้จ่ายของภาครัฐให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลคุ้มค่าและโปร่งใส สำหรับรายการค่าดำเนินการภาครัฐจัดสรรงบประมาณจำนวน 473.1 ล้านบาท โดยให้ความสำคัญกับ 9.1 การบริหารเพื่อรองรับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นงบประมาณจำนวน 50,350 ล้านบาท เพื่อสำรองไว้เป็นค่าใช้จ่ายของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นสำหรับแก้ไขปัญหาในสภาวะฉุกเฉินและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมายเช่นกรณีที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างรุนแรงที่มีผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานพื้นที่การเกษตรชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว 9.2 การบริหารบุคลากรภาครัฐงบประมาณจำนวน 212,213 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายตามสิทธิทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐ เงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐ เงินเลื่อนเงินเดือนและเงินปรับวุฒิข้าราชการเงินสำรองเงินสมทบและเงินชดเชยของข้าราชการและเงินสมทบของลูกจ้างประจำและค่าใช้จ่ายการปรับบัญชีเงินเดือนค่าจ้างและค่าตอบแทนรายเดือนของบุคลากรภาครัฐให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจ 9.3 การบริหารจัดการหนี้ภาครัฐ งบประมาณจำนวน 216,564 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐให้เกิดเสถียรภาพทางการคลังและการเงินการรักษาวินัยการทางการคลังการดำเนินการชำระหนี้ของรัฐบาลและติดตามการชำระหนี้ของรัฐวิสาหกิจและองค์กรอื่นให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ได้ผูกพันไว้ 9.4 รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลัง งบประมาณเพื่อชดใช้รายจ่ายที่ได้ใช้เงินคงคลังจ่ายไปก่อนจำนวน 30,346.1 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนเสถียรภาพความมั่นคงทางการคลังและเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ท่านประธานที่เคารพ กระผมขอเรียนเพิ่มเติมว่า นอกจากการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายเป็นเครื่องมือในการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลแล้ว รัฐบาลจะใช้กลไกอื่นๆของภาครัฐเข้ามาสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลด้วย เช่นการเสริมสร้างความเป็นธรรมทางสังคม โดยให้สถาบันทางการเงินของรัฐเพิ่มโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้แก่ผู้มีรายได้น้อย โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนหรือหนี้นอกระบบ โครงการฟื้นฟูและพักชำระหนี้ให้แก่เกษตรกรรายย่อยและผู้ยากจน และขณะนี้รัฐบาลได้พยายามผลักดันร่างกฎหมายต่างๆเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เช่นร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อเพิ่มโอกาสให้คนไทย 24 ล้านคนที่ยังไม่มีระบบประกันสังคมใดๆให้มีระบบการออมที่ช่วยให้มีรายได้ดูแลตนเองหลังเกษียณอายุและร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและส่งเสริมการกระจายรายได้ที่เป็นธรรม ท่านประธานที่เคารพสาระสำคัญของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2554 ที่รัฐบาลได้แถลงมาทั้งหมด เป็นส่วนสำคัญและของกรอบและแนวทางหลักในการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน ที่รัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อวางรากฐานในการพัฒนาประเทศและแก้ไขปัญหาของชาติ ไม่ว่าสถานการณ์ทางการเมืองซึ่งเป็นปัจจัยหลักของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและความมั่นคงทางสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด รัฐบาลมุ่งหวังให้ทุกภาคส่วน ไม่เฉพาะแต่หน่วยงานภาครัฐใช้กลไกด้านงบประมาณเข้าไปร่วมในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของประเทศ รัฐบาลได้เสนอขอรับจัดสรรงบประมาณตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ เพื่อสนับสนุนกลไกที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนให้สามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมีความสามัคคีปรองดองกันนำไปสู่สังคมสมานฉันท์ในที่สุดกระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่านจะให้การสนับสนุนและรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ รวมทั้งดำเนินการตามขั้นตอนจนประกาศใช้บังคับเป็นกฎหมายเพื่อเป็นหลักในการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินให้บังเกิดผลดีแก่ประชาชนและประเทศชาติต่อไปขอขอบคุณครับ